สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลินะคะ บางคนนะคะเห็นชื่อช่องแปลกไป ก็จะคิดว่าโดนแฮ็กหรือเปล่านะคะ ก็คือเปล่านะคะ พอดีว่ามะลินะคะได้เพิ่มชื่อลูกชายตัวน้อยเข้าไปด้วยนะคะ น้องชื่อภูริพัฒน์นะคะอ่ามะลิก็เลยได้นำคำว่าภูรินะคะ เพิ่มเข้าไปตรงชื่อแม่ด้วยนะคะ อย่าตกใจนะคะ ช่องเดิมค่ะ คลิปนี้นะคะมะลิจะมาพูดคุยนะคะ ถึงเรื่องราคาหมูในช่วงนี้กันค่ะ ว่าราคานะคะไปถึงไหนกันแล้วนะคะ และก่อนที่จะปล่อยหมูให้กับลูกค้านะคะ แต่ละฟาร์มที่จำหน่ายลูกหมูนะคะทำอะไรกับหมูบ้างนะคะ ฉีดอะไรให้กับลูกหมูบ้างนะคะเผื่อพี่ๆที่เข้ามาเลี้ยงใหม่นะคะ จะได้เอาไปเป็นแนวทางในการสอบถามนะคะ ตอนที่เราซื้อเข้ามาเลี้ยงขุนนะคะ ราคาลูกหมูณปัจจุบันนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะสตาร์ทที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะคะ หรืออาจจะเกินไปกว่านี้นิดๆหน่อยๆนะคะ และอาจจะมีราคาหลักพันถ้วนก็มีนะคะ ดูดีๆด้วยนะคะ หากเคยซื้อขายกันมานะคะ ก็ไว้ใจกันได้นิดๆน้อยๆก็พอนะคะ แต่ที่แปลกนะคะก็จะมีราคาต่ำกว่า หนึ่งพัน นะคะ ก็มีนะคะ เห็นเขาโพสต์ขายกันในกลุ่มเลี้ยงหมูกันเยอะมากๆนะคะ ราคาอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ ราคาประมาณนี้แหละนะคะ ที่เคยเห็นผ่านๆมา ราคาอาจจะยั่วยวนใจนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าอย่าลืมเรียกสติเรากลับมาด้วยนะคะ ของถูกแล้วดีนะคะ ไม่มีอยู่จริงค่ะ ส่วนราคานี้นะคะ ใครที่นำไปเลี้ยงนะคะ ได้ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หรอกค่ะ ทยอยตายแท้ๆ และให้รู้ไว้นะคะว่าลูกหมูพวกนี้แหละค่ะ ก็คือหมูตกเกรดตกไซส์นะคะ จากฟาร์มใหญ่ๆค่ะ ที่เขาคัดทิ้งนะคะ หรือว่าคัดออกมาจากฝูง และมีคนไปรับซื้อนะคะ แล้วก็มาขายต่อให้กับพี่น้องเกษตรกรรายย่อยแบบเราได้เลี้ยงกันนะคะ และมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ คนเลี้ยงหมูนะคะ แถวบ้านมะลิเองนี่แหละค่ะ ได้ซื้อลูกหมูแบบนี้นะคะ มาเลี้ยงนะคะ หลายหมู่บ้านเลยค่ะ ผ่านไปได้แค่วันเดียวนะคะ ก็ทยอยตายทีละตัวสองตัวจนหมดคอกนะคะ แล้วก็โทรไปสอบถามคนขายนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วเขาจะรับผิดชอบยังไง และก็ได้ความมาว่า อ่าเขานะคะจะนำหมูตัวใหม่นะคะ มาทดแทนให้นะคะ ตายกี่ตัวเขาก็จะเอามาให้เท่านั้นนะคะ และก็อีกอย่างนะคะ เขาจะพูดประมาณว่าถ้าผ่านมาแถวนั้นนะคะ ก็จะได้เอามาให้ แต่หากถามเรื่องตังนะคะ ขอตังคืนได้ไหม เขานะคะก็จะไม่ค่อยคืนค่ะ ก็จะประมาณว่าบ่ายเบี่ยงนะคะ เพื่อที่จะไม่คืนเงินให้เรานะคะ จนวันหนึ่งนะคะที่เราติดต่อเขาบ่อยๆนะคะ ก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกนะคะ เขาก็ได้บล็อกเบอร์แล้วก็ บล็อกช่องทางนะคะที่ทำการติดต่อซื้อขายกันไปนะคะ แล้วทีนี้ล่ะค่ะพ่อพ่อแม่แม่ที่เลี้ยงหมูนะคะเขาก็ได้สอบถามมาริมาว่าถ้าเกิดแบบนี้แล้วจะทำยังไงต่อนะคะมาริก็ตอบอย่างไวเลยนะคะทำใจค่ะ เรื่องนี้นะคะหลายคนออกมาเตือนกันเยอะมากๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่โดนนะคะก็มักจะเป็นผู้เลี้ยงรายใหม่ๆหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ที่เลี้ยงหมูนะคะ และคนเลี้ยงรายใหม่ๆนะคะที่พอมีโซเชียลในมือนะคะก็พยายามสังเกตโปรไฟล์ของคนขายด้วยนะคะว่าชัดเจนหรือไม่มีการอัปเดตกิจกรรมต่างๆอยู่เรื่อยหรือเปล่านะคะไม่ใช่ว่าเพิ่งสร้างมาใหม่ๆแล้วก็เอามาเพื่อหลอกขายหมูอย่างเดียวนะคะและอีกอย่างนะคะภาพที่ลงก็ไม่ใช่ภาพหมูของตัวเองด้วยนะคะไปก๊อปปี้หรือว่าไปขโมยรูปของคนอื่นนะคะมาลงนะคะแล้วก็มาแอบอ้างว่าล็อตนี้นะคะเป็นหมูของตัวเองและหากใครนะคะที่หลงเชื่อเข้าไปสอบถามหรือทำท่าแบบสนใจนะคะเขาก็จะมีกลยุทธ์ในการพูดค่ะถ้าเราเริ่มลังเลนะคะในการที่จะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อดีนะคะเขานะคะก็จะขอโทรคุยกับเราโดยตรงนะคะเพื่อเร่งรีบนะคะให้เรานะคะเชื่อมั่นในตัวเขาค่ะว่าเขานะคะส่งจริงไม่มีมัดจำแถมหมูนะคะมีแต่ตัวสวยๆอ้วนๆทั้งนั้นเลยเอาไปคุ้มเลยนะแม่ และพอของไปถึงก็ค่อยจ่ายก็ได้นะประมาณนี้นะคะแต่พอเอาเข้าจริงนะคะเรานะคะพูดคุยกันสักพักหนึ่งเขาก็จะขอมัดจำจากเราเพราะว่าเขากลัวเรานะคะไม่รับหมูของเขาหรือว่าอาจจะมีข้ออ้างว่าเป็นค่าเดินทางบ้างหรือค่าต่างๆนานาสารพัดที่เขาจะหาข้ออ้างมานะคะ และหากคนเลี้ยงหมูรายใหม่นะคะอยากเลี้ยงจริงๆนะคะลองสอบถามแถวหมู่บ้านดูก่อนนะคะหรือว่าสถานที่ใกล้เคียงนะคะก็จะปลอดภัยแล้วก็น่าจะดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าจะได้ตามได้ง่ายด้วยนะคะราคาอาจจะขัดใจนิดหน่อยนะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าของดีนะคะราคาก็มักจะเหมาะสมกับหมูนั่นเองค่ะไม่อยากให้เห็นแก่ของราคาถูกนะคะเพราะว่าถ้าเป็นอะไรมาเนี่ยเรานะคะคือผู้เสียหายค่ะ และอีกอย่างนะคะฟาร์มที่เขาจำหน่ายลูกหมูโดยตรงนะคะลูกหมูที่เพิ่งคลอดมาใหม่ๆอายุได้ประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะคะฟาร์มก็จะฉีดธาตุเหล็กให้กับหมูตัวนั้นก่อนเลยนะคะอันดับแรกนะคะและพอลูกหมูได้อายุประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะหมูตัวผู้นะคะก็จะถูกตอนไข่ออกนะคะเพราะเมื่อเวลาโตนะคะถ้าเราไม่ตอนมันก็จะมีกลิ่นสาบในเนื้อตอนที่เราชำแหละขายนะคะและลูกหมูอายุได้ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะก็จะลงวัคซีนเข็มแรกค่ะก็คือไมโครพลาสมานะคะหรือว่าวัคซีนโรคปอดค่ะวัคซีนตัวนี้นะคะก็จะมีส่วนน้อยที่ฟาร์มจะฉีดให้นะคะเพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะแพง บางฟาร์มนะคะก็อาจจะไม่ได้ฉีดให้นะคะ แต่ก็จะฉีดเป็นอหิวาแทนเป็นเข็มแรกนะคะ และพออายุได้ ยี่สิบแปด วันนะคะ วัคซีนเข็มที่สองที่จะลงนะคะ ก็คืออหิวาสุกรค่ะ และเข็มที่สามจะเป็นวัคซีนพิษสุนัขบ้าเทียมนะคะ ในหมูอายุ สามสิบห้า วันค่ะ และเข็มสุดท้ายนะคะ ก็คือเข็มที่สี่ ก็คือไมโครพลาสมาอีกเข็มค่ะ แต่บางฟาร์มนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ลงตามโปรแกรมที่มารีบอกไปเมื่อกี้นะคะ อย่างรุ่นน้องมารีนะคะ เขานะคะเป็นฟาร์มที่จำหน่ายลูกหมูโดยตรงเลย เขาก็จะลงแค่สามตัวนะคะ หรือว่าสามตัวยา หรือว่าสามตัววัคซีนนั่นเองค่ะ ไม่ใช่ว่าเออวัคซีนตัวนี้ลงแค่สามตัวที่เหลืออีก สี่ห้า ตัวไม่ได้ลงอย่างนี้ไม่ใช่นะคะสามตัวที่เขาลงนะคะ ก็คือหนึ่งคืออหิวาสุกรนะคะ สองคือพิษสุนัขบ้าเทียม และสามก็คือปากและเท้าเปื่อยค่ะ เขาจะไม่ได้ลงตัวไมโครนะคะ และนี่นะคะก็คือสิ่งที่มาริอยากนำมาเตือน แล้วก็มาแชร์ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรเลี้ยงหมูทั้งรายใหม่ แล้วก็รายเก่าได้รับชมรับฟังกันนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องนี้ให้กับมาริด้วยนะคะอ๋อลืมไปเลยนะคะว่าจะใกล้ปีใหม่แล้ว ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ